เนินแรกก็เจอแล้วครับ ฟังบรรยากาศสิครับ ซิกแซกมาเรื่อยๆ ชมวิวไปก่อนนะครับ ว้าว พอขึ้นได้ก็ไปต่อเลยครับ โดนหลอกให้มันลงมา ขึ้นไปส่งข้างบนมาเร็วๆๆๆ ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ตอนนี้จะลงไปที่อุทยานแล้วครับ คืนนี้เราจะขึ้นไปข้างบน ไปตามหา ช้างกับทะเลหมอก บนยอดเขาเทวดานู่น โอเค เรามาถึง อุทยานเรียบร้อยแล้วครับ ข้างหลังก็คือยอดเขาเทวดา เรากำลังจะเดินขึ้น เขาเทวดา ดูมีสองตัว มาเป็นเพื่อน ขอพักก่อนนะครับ พัก เหลืออีก300 เมตรครับ เส้นทางเป็นแบบนี้ครับ อ๋อ หันหลังไปดูข้างล่างสิครับ ว้าว มาถึงแล้วครับ ยอดเขาเทวดา ว้าว วันนี้จะพอมีหวังหรือเปล่า ที่จะมาตามล่า ช้าง บนยอดเขาเทวดา มาดูวิว 360 องศา บนยอดเขาเทวดา วันนี้มีเพื่อนร่วมทาง2ตัว และ2คน ว้าว ผู้พิชิตยอดเขาเทวดา ใช่ ยาว